สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
Hello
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 Universe
Universe
Universe โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมเรายืนคนละมุมมุมโอ้ยของมันเยอะม
ไม่ได้ไอ้
โอ้ยเปิด
าก
นี่มันมุมสวย
ตลาด
อ๋อเปิดตลาดเปิดตลาดเปิดตลาด
ช่วงเทศกาลสงกรานต์
อ๋อแน่นอนแน่นอน
ถึงแม้ยังไม่สงกรานต์
ค่ะ
แต่ว่าคือใกล้และใกล้และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่พูดไม่ได้แล้วคือช่วงต่อไปนี้คือสงกรานต์หมดเลยตอนนี้
เอ
อีก 3
ต้อง
อ
4 5 สัปดาห์คือฉันจะพูดสงกรานต์
ทั้งเดือนทั้งสัปดาห์
ถูกต้อง
เราจะพูดแต่สงกรานต์
ใช่แล้ว
ใช่เนี่ยฮะ
ฉันรู้สึกว่าฉันสวยขึ้น
โอ้ย
แม่เดี๋ยวขอนิดนึง
ฉันผอมลง
ไปทำอะไรมา
ฉันกิน Angel Whey
เขามี ความลับโอ้ย
มาอยู่ตรงนี้
นึกแล้วนึกแล้ว
มาอยู่ตรงนี้
นี่น้องบีไม่ใช่แต่ลูกผอมลงแล้วสวย
ยังไงคะแม่
คุณแม่นี่ก็ทานแล้วก็ผอมลงแล้วก็สวย
ทานตลอดเวลาเน่
นี่
อากงคุณพ่อ
นะ
ฮะ
คุณลุงคุณ
ก็
อ๋อนี่
ม่า
จะเป็น
เธอแอบให้คุณพ่อทานด้วยเหรอ
เน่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  Monster Whey
วอนโซเว
ฮะ
พุงไม่ลง
โอ้มีแอบให้พ่อด้วย
ลงไม่พุง นะคะทานกันได้วันนี้โปรที่หนึ่งเชิญค่ะ
โปรที่หนึ่งวันนี้
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
โอ้ยเดี๋
อะไรคะ
ยวก่อนไปโปรที่หนึ่งอยากจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
เออใช่ อะไรคะแม่
ว่า
บอกว่าวันนี้ของแถมเยอะมาก
ใช่แล้ว
เยอะมาก
กรุณาเตรียมโทรศัพท์อย่าเตรียมแค่เบอร์เดียว หรืออย่าเตรียมแค่อันเดียว
ใช่ ถูกต้อง
ฉะนั้น
ไปเรียกคนมาทั้งหมู่บ้านแล้วบอกว่ามาเลยมานั่งรอรวมกันเหมือนดูประกวดมิสยูนิเวิร์ส
ยกหูโทรศัพท์ ฮะ
แล้วก็กด
มานั่งรอรวมกันทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกดนะเบอร์บอกไปก่อน
0 2 0 2 1
02
02 021 7777 หรือยกโทรศัพท์สแกน QR code ก่อนเลยนะคะก่อนที่จะโทรไม่ทันเพื่อน
เออ อ่ะแน่นอนนะ
นะ
ของวันนี้เป็นสิริมงคลดิฉันเนี่ยคือไปคลังด้วยตัวเองฟังกันให้ดีดิฉันไปคลังด้วยตัวเอง
คะ ว้าว
คลังสินค้าหรือว่า warehouse อยู่ที่ JKN ศาลายา 15 ไร่ไปดูภาพกันค่ะ
อ่ะ
ดิฉันอยากจะบอกว่าเจออะไรรู้ไหม
ไปดูกันเลย อะไรคะแม่
เจอของที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งใหญ่คือดิฉันบุกงานเองเลยนะ
ค่ะ วันนี้แม่ลงไปดูงานเองเลยนะคุณผู้ชม
เจอของที่ล้ำลึก
อือหือ
นะคะมากมายเหลือเกิน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในหลวงของเรา
ค่ะ
คู่พระบารมี
ถูกต้อง
สยามโกลเด้นคิงดอมนี่เคืองนะเพราะว่าเราพูดกันหลายรอบแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ค่ะ ทำไมอะแม่ หมดแล้วหมดแล้วใช่
นี่คือคุณพ่อป๋าค่ะ คุณแม่คะสามี
แม่
ค่ะ
ค่ะ
คะโอ้โหแม่เงียบเลย
จำไม่ได้ค่ะ
ค่ะจำไม่ได้เงียบเลย
แม่เงียบ
จำไม่ได้ค่ะ
ล่ะคะค่ะไม่ตื่นเต้นอะไรเลยนะคะคือเป็นคนให้เกียรติมาดูคลังเรานะคะ
อะยังไงคะแม่
ป๋าเป็นคนดูแลคลังนะคะปรากฏว่าทำไมรู้ไหม
โอ้ก็คือป๊าป๊าดูเลย
ทำไมคะ
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เก็บของเอาไว้ในเซฟ
แกห่วงแกน่ะสิ
แกห่วงของแกนะแม่
ห่วงไม่ยอมให้แล้วอุตส่าห์ไปรู้ได้ยังไง
นี่ฝั่งตรงข้ามนะคือปั๊มอะไรปั๊มเชลของเรา
ค่ะ
ปั๊มปตท.
แล้วมี
ตรงข้าม
ปตท.
ปั๊มปตท
เป็นปั๊มเชล
ด้วยเชลด้วย
มีเชลด้วยมี2ปั๊มแล้ว
สองปั๊ม
ถูกค่ะ
คือเดี๋ยวกำลังจะเปิด เขาเรียกว่าตลาดอาหาร
อ๋อก็คืออยู่ในปั๊มเลยใช่ไหมแม่ระวัง
ใช่แล้ว
15 ไร่ตรงจุดนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวติดตามดูกันนะ
ค่ะ
ว้าว
คะแต่ปรากฏว่าคลังเนี่ยคือมีความใหญ่ทั้งหมดประมาณ3ไร่ได้นะคะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนแรกส่วนหน้า
ค่ะ อือหือ
ของที่เราส่งกันตลอดเวลา7วันต่อสัปดาห์มาจากที่คลังศาลายาแห่งนี้ เห็นไหมของเนี่ย
โอ้โหแม่เยอะมาก
จะเป็นระเบียบสวยงามเข้าที่เข้าทางจนกว่าดิฉันไปเปิด
ค่ะ
และดิฉันก็ไปเปิด และดิฉันก็ไปขู่ล้วงไปรับไปดู
แล้วก็ดู ไปหามาจนเจอแหละ
บอกว่าจะไปเก็บเป็นระเบียบนี่คือจะไปดูความเป็นระเบียบเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะ
อ๋อ คืออันนี้จริงๆแล้วอ่ะแม่ตั้งใจว่าจะไปตรวจดูว่าเฮ้ยมันเป็นระเบียบจริงไหมเหมือนที่เขาพูดกันมาเนี่ย
เท่านั้นแหละ
แค่นั้นเลยแต่สุดท้าย
แต่ปรากฏว่าเดินไปเดินมาไปเจอของลับ
ค่ะ
ไปเจอความลับของป๋า
อะไร อะไร
คู่พระบารมี
คือเซต
<laughs> แกอุตส่าห์เก็บ
My King และ
นี้
เอาไว้ของแกนะ
My Queen นี่เธอดูเด็กนะ
เฮ้ย
เดินลึกเข้าไปลึกเข้าไปเก็บของดีนะ
จริง
แต่ปรากฏว่าทำไมรู้ไหมทุกคนเดินเฉพาะชั้นหนึ่ง
ทำไมแม่ อ้าว
พอเดี๋ยวเราเดินขึ้นชั้นสองปั๊บ
ปึ๊บ
อ้าวทำไมมาเก็บตรงเนี้ยเครื่องอ่ะ
ก็ไอ้เพิ่งนั้นนี่คือป๊าป๊า
นี่คือขึ้นชั้นสองเห็นไหม
คือไปเก็บ
เสื้อเยอะเลยเสื้อบอกว่าหมดคู่พระบารมีบอกหมดสยามโกลเด้นคิงด้บอกหมด
หูเยอะมาก ไหนบอกว่าหมด ไหนบอกว่าหมด
เสื้อคิดถึงบ้านหมดหมดที่ไหนล่ะตั้งอยู่นี้เลย
เอาแหละเอาแหละ
เท่าไหร่รู้ไหมมีทั้งเสื้อมีทั้งกระเป๋า
ค่ะ มีซีดี
มีทั้งซีดีมีทั้ง DVD มีทั้ง
มีสมุด
Blu-ray มีทั้งสมุดนะครับมีทั้งหนังสือที่ทำกับอมรินทร์พรินติ้ง
ค่ะ ค่ะ
เหลืออีกเพียงแค่อย่างละ50ชิ้น
ถูกต้อง
แต่ว่า3มิติแบบนี้คือ My King ในหลวงเราพากย์เสียงโดยพี่เบิร์ดธงชัยแมคเคนไตเหลืออีกประมาณ 1,000 เซตเท่านั้น
เอาแหละถึงบอกเลยนะว่า
หมดแล้วหมดกันนะ
และอย่างที่บอกไป
ดิฉันขึ้นไปเองนะ
โหแม่ไปดูอย่างนี้เลยอะ
แล้วคือคนด้วยตัวเองนะคุณพ่อดูสิคะป๋า
เหลือหลาหลาเลย
ทำหน้ามีความรู้สึกว่า
เหลือหลาเลย
พบได้ยังไงเนี่ยพบ
เนี
นะ
ได้ยังไง่
ยอุตส่าห์ซ่อน
พบขุม
อุตส่าห์
เอาไว้แล้ว
ได้ไง
ซ่อนเอาไว้พบได้ยังไงดิฉันมาเจอยายลูกสาวตัวแสบ
อุตส่าห์ซ่อนเอาไว้แล้ว เอาละเอาละ
ยายลูกสาวตัวแสบมาเจอจนได้คุณผู้ชมดูนะคะแกะแล้วแกะอีก
เอาละ แล้วแม่ก็คือเลือกเลยนะ
แซะแล้วแซะอีกดูสิคะเห็นไหม
แม่คือเลือกเลยนะ
ดูหมดทุกสิ่งทุกอย่างดิฉันนี่คือเป็นคนแบบว่าล้วงตับไตไส้พุงหมดเลยทุกอย่าง
โอ้โหแม่คว้ามาจริง
มันอยู่ส่วนไหนคือให้มันรู้กันไปหมดเลยคือสรุปแล้วนะวันนี้นะคะเตรียมโทรศัพท์เลยค่ะแถมฟรีสยามโกลเด้นคิงดอมค่ะ
ค่ะ วู้แต่คนนี้
แถมฟรีเดี๋ยวคราวนี้
อะไรคะอะไรคะ
คู่พระบารมี My King และ
บารมี
My Queen ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
วู้ เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าแล้วจะทำยังไง
ทำยัง
อยู่
ล่ะ
ไงถึง
ด้านหลัง
จะถึง
จะได
ยาย่าเลยอยู่
จะได้
้
ด้านหลังยาย่า
จะทำยังไงล่ะยาย่า
ดูของแถมก่อน
อ่ะมาดูก่อนเลย
ดูของแถมก่อนมิบังอาจขายเพราะเนื่องจากว่าเป็นของล้ำค่าที่ระลึกแห่งมรดกชาติ
อือฮึ ถูกต้อง
ฉะนั้นวันนี้จึงนำมาสมนาคุณหรือว่านำมาส่งมอบความสิริมงคลให้กับทุกท่านฟรีค่ะ
ใช่เลยค่ะ
วันนี้นะคะสำหรับนะคะผู้โชคดีเท่านั้นนะคะที่จะได้ครอบครองนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวและตนเองนะคะ
เตรียมโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
ใช่เลยค่ะ
มีแค่นี้แล้วไม่เหลือแล้วนะคะของรักของหวงคุณป๋าอุตส่าห์เก็บซ่อนเอาไว้นะคะลูกสาวไปเอามาจนไม่เหลือเลยค่ะนะคะวันนี้ผู้โชคดีนะคะกติกาง่ายนิดเดียวนะคะ
ไปเอามาเลย นั่นก็คือ
สำหรับโปรพิเศษของเรานะคะนี่เลยค่ะวีโอลิน
นี่นะคะ
ฟังกันดีๆว่าต้องซื้ออะไรแล้วเดี๋ยวจะได้คู่พระ
อ่ะมา
นี่เลยค่ะ
บารมีซึ่งคู่พระ
เดี๋ยวหนูขออนุญาต
มาน้อง
บารมีนั้น
ไปช่วยยาย่า
บีมาช่วย
บอกเลยนะ
นิดนึง
หน่อยมาช่วยหน่อยค่ะ
คะว่า มูลค่า 10,000
นี่
ค่ะ
บาทให้ฟรีไปเลย
อ่ะเดี๋ยวยาย่าถือ3เลยเดี๋ยวหนูจะถือของแถมให้
ให้ฟรีไปเลยมูลค่า 10,000บาทวันนี้
อ้าวเหรอเอามาเลยค่ะ
10,000 บาทคือให้ฟรีไปเลยคู่พระบารมีหากคุณซื้อ
มา
ของดังนี้ยาย่าคะเชิญ
โอเคค่ะ
มาเลยค่ะ
ค่ะ
วีโอลินนะคะเริ่มจากวีโอลินโกนะคะขอโทษค่ะวีโอลินโกตรงนี้นะคะ
เวียนโกรก่อน
ถูกค่ะ
ฮอร์โมน
ค่ะ
หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบภายในคนที่มีปัญหานะคะประจำเดือนมาไม่กับปกติหรือปวดท้องประจำเดือนนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
หรือมีปัญหาเรื่องตกขาวนะคะปัญหาของผู้หญิงเรื่องภายในทั้งหมด
อันนี้ได้เลย
ทานวีโอลินโกคืนละ1เม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องนะคะถัดมาเลยยาย่าค่ะ
ตัวที่ 2ค่ะวีโอลินไดมอนด์นะคะสำหรับนะคะคนที่เริ่มรู้ตัวว่าน้ำตาลในร่างกายเยอะเกินไปนะคะเริ่มจะเป็นเบาหวานนะคะ
ไดมอนด์ ไขมันเยอะ อือหือ
ไขมันเยอะหรือมีความดันสูงนะคะ
ค่ะ
ทานคืนละ1เม็ดเช่นกันนะคะเป็นเรียกว่าเป็นน้ำมันดี
ว้าว ถูกต้องไขมันดี
อ๋อ
ถูกต้อง
แม่ จ้ะ
ในนี้เป็นน้ำมันดีค่ะน้องบีค่ะค่ะ
ถูกต้องนะคะ
ตัว
ไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
ไม่มีเบาหวานนะคะ
ค่ะ
ไม่มีความดัน
และไม่มีความดันนั่นคือวีโอลินไดมอนด์โชว์อีกรอบหนึ่งค่ะคุณ
ถูกต้อง
ค่ะ
แม่คะยาย่าโชว์อีกรอบหนึ่ง
ตัวนี้นะคะต้องขอบอกว่า
ไดมอนด์ค่ะ
ยาย่าเนี่ยทานทุกวันนะคะตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยหรือก่อนนอนทาน1เม็ดเลยก็ได้นะคะ
อือหือ นี
อีกร่อบหนึ่งไม่มีความดันไม่มีเบาหวานไม่มีคอเลสเตอรอลนั่นก็คือตัววีโอลินไดมอนด์ส่วนวีโอลินโกขออีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ ไดมอนด์ค่ะ
ค่ะ
คือสำหรับวัยทองโกคือทองให้ฮอร์โมนคุณนั้น
ถูก
balance ค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ
ตัวสุดท้ายคือเพื่อสายตาวีโอลินบลูค่ะ
บลูค่ะ
นี่เลยวีโอลินบลู แหมต้อง
ต้องมีท่าด้วยต้องมีท่าด้วยต้องมีท่าด้วยยาย่า
มีท่า ค่ะ คนที่มีปัญหานะคะสายตาน้ำตาไหลตาเจ็บนะคะหรือตาแดงตาอักเสบตาแห้งเนื่องจากดูโทรศัพท์แท็บเล็ตนะคะหรือใช้คอมมากมายเนี่ยนะคะหรือตาพร่านะคะแนะนำเลยว่าทานวีโอลินบลูนะคะ
เรื่องสายตา ค่ะ ตาแห้ง เยอะเกินไป ค่ะ อ่ะ วีโอลินบลู ถูกต้อง
ตัวนี้เนี่ยทานแล้วเนี่ยช่วยได้เลย
ใช่
สายตา
นะคะ
เลยค่ะ
กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาว1 กล่องทานได้ทั้งหมด30เม็ด
ถูกต้องค่ะ ก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้1กล่องมี30เม็ดทานได้30วันนะ
1 กล่องทานได้1 เดือน
อือ
คะ
1 เดือน
หือ
หรือ
นั่นเอง
ถูกต้องค่ะทั้งหมดนี่คุณเลือกซื้อกล่องใดกล่องหนึ่งก็ได้นะคะ
กล่องใดกล่องหนึ่งนะคะก็ได้ฟังดีๆค่ะ
ถูกต้อง ในราคา999 บาทคุณจะได้รับแถมนี่เลย
นี่เลยค่ะนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเวลยูแคลเซียมนะคะให้ด้วยอีก5กล่อง
ว้
ค่ะ
ใหญ่ๆและเวลยูคอลลาเจนให้อีก5กล่องใหญ่
าว
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมขอโทษจริงๆนะคะแค่นี้หนูไม่พอแม่หนูขออนุญาตแถมเสื้อให้ด้วยอีก1ตัวและจะสุ่มไปให้ตรงนี้
ค่ะ
เดินมาดูกันเลยค่ะเสื้อค่ะ
ค่ะ ตรงนี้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 
เมื่อกี้เห็นกันในคลังไหมคะ
นี่นี่นี่แม่มา
ว่าดิฉันพูดจริงทำจริงดิฉันเป็นคนพูดจริงทำจริงในคลังเมื่อกี้พอเวลาไปเดินมาดูแล้วเห็นอะไรคะเห็นเสื้อเท่าที่เห็นอยู่
นี่ ค่ะ ของเยอะมาก
นับมาแล้วไม่เกินเพียงแค่500ตัว
นี่
ในหลวงที่เป็น3มิติ
ค่ะ
1,000 ชิ้นแต่ว่าวันนี้คู่พระบารมีเหลือเพียงแค่50ชิ้นเท่านั้น
อือหือ
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมขออนุญาตสรุปโปรโมชั่นนะคะเซต
สรุปใหม่นะคะ
แรกมาเลยยา
อีกทีหนึ่ง
เอา
ย่า
ชัดๆเลยค่ะ
มา
เซตแรกนะคะวีโอลินโกนะคะ
อ่ะแบบนี้ได้เซตใหญ่แบบนี้ไปเลยนะคะใน
ค่ะ ทั้งเซตหมดนี่เลยนะคะ
ถูกต้องนะคะในราคา 999 บาท
หรือจะเป็นวีโอลิน
บลูแบบนี้ในราคาพิเศษ
บลูแบบนี้นะคะ
999 บาท
หรือจะเป็นวีโอลิน diamond แบบนี้
ไดมอนด์ในราคา 999 บาท
จากราคาเต็มนะคะ 11,490 บาทแต่
ต่อเซตนะ
วันนี้นะคะโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้สำหรับโชว์นี้นะคะรับไปทั้งหมดนี่แล้วยังเพิ่มเสื้อนะคะสุ่มให้อีก 1ตัวนะคะเพียง
ใช่ ใช่เลยจ้า
999 บาทส่งฟรีให้ถึงบ้านเลยค่ะ
วู้ และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปว่าใครอยากจะได้เป็นเซตคู่พระบารมีต้องบอกเลยว่าเรามีจำนวนจำกัดกติกานะคุณผู้ชมค่ะในการที่อยากจะได้เซตนี้คือเมื่อคุณช็อปครบ 5,000 บาทคุณจะได้รับเซตนะคะเป็นคู่พระบารมีแบบนี้ไปเลยเป็นเซตใหญ่
พระเจ้า
อีกหนึ่งเซตซึ่งต้องบอกเลยว่า
เดี๋ยวก่อนคือให้ฟรีใช่ไหม
อะไรคะแม่ ให้ฟรี
ใช่ค่ะ
ฉันฟังผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดค่ะสมนาคุณให้ฟรีสำหรับนะคะแฟน
ฟรี ฟรี
JKN 18
เพราะ ฉะนั้นเมื่อกี้ที่ยาย่าพูดไปกับบีพูดไปเรียบร้อยคือหมายความว่า
ค่ะ อย่างนี้
1เซตอันนี้
ถูกค่ะ
999
คือตอง 9 ซื้อเซตที่2ยาย่าออกเลยค่ะเซตที่ 2เซตที่ 3 ซื้อ3เซตก็คือ
ตรง9 บวกไป อ่ะ ตอง 9ก็ตอง 9
3,000 บาท
3,000
ยังไม่ถึง
ถูกต้อง
5,000 เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อค่ะว่าอีก 2,000 บาทคุณต้องซื้ออะไร
ค่ะ
จะซื้ออะไรดี
พูดง่ายๆว่าคุณซื้อหมดทั้ง5เซตวันนี้3เซตแรกอธิบายไปแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะ
กำลังจะอธิบายอีก2เซตสุดท้ายซื้อครบ5เซตปุ๊บวันนี้รับคู่พระบารมีอีก 10,000 บาทฟรีไปเลย
ถูกต้องถูกต้อง
เย่มาเลยค่ะมาเลยมาเลยไปฝั่งนู้นเลยยาย่า
เราต่อมาเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยว่าสำหรับวันนี้ใครที่อยากดูแลหุ่นต้องบอกเลยนะเรื่องหุ่นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆดูอย่างยาย่าและแม่แอนแม่แอนผมลงนะคุณผู้ชมแม่แอนผมลงหน้าเขาที่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเทค
สวยขึ้น
นิคและการดูแลตัวเองมันต้องมี
มันมีอยู่แล้วเพราะมันคือ
ยังไง
Angel Whey Protein ค่ะ
ว้าว
ยาย่าค่ะ Angel Whey Protein คือผสมกัญชง
สำหรับนะคะ คนค่ะสำหรับคนที่นะคะดูแลรูปร่างนะคะหรือนักกีฬานะคะที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
ดื่มเลยวันละ1 หรือ 2 ซองได้เลยแทนอาหารระหว่างมื้อนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แต่สำหรับน้องบีนะคะสำหรับแอนและยาย่าเนี่ยไม่อยากอ้วนเราก็ทานนะคะทดแทนอาหารระหว่างมื้อเช่นเดียวกัน
ค่ะ อือฮึ ก็เอาง่ายๆว่าเพื่อควบคุมรูปร่างตัวเอง
ถูกต้องใช่แล้วนะคะ
แทนข้าว
แทนข้าวหนึ่ง
เราทานปุ๊บ
ใช่
มื้อ
และมันก็จะมีความอิ่ม
เอ๊ะทำไมพุงไม่มาน้ำหนัก
นะคะ
อ๋อ
เราลดแล้วคือผอมแบบสวยไม่ใช่ผอมเหี่ยว
ถูกต้อง
ใช่ผอมแบบมีกล้ามเนื้อผอมสุขภาพ
เพราะว่าทำไม
ใช่
ดี
มันมีวิตามิน
แล้ว
ถูกต้อง
มันมีสิ่งที่บำรุงอยู่มหาศาลล้านแปดอยู่ในนี้หมด
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเน้นย้ำเลยใคร
ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมัน
เลือกได้2 รสชาติด้วย
ถูกต้อง
วานิลาก็ได้ช็อกโกแลตก็ได้เลือก
ค่ะ ใช่แล้ว
เลือกหนึ่ง
1อันเดียวและจบไปเลยวันนี้
อ่ะย่าๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้
นี่เลย
ถ้าซื้อ Angel 1อัน1กล่องแถมอะไรคะ
ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอันนี้หนึ่งกล่องเนาะหนึ่งกล่องใช่ไหมแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าบอกว่าอ้าวแล้วแองเจิลแล้วเห็นมีตรงนี้อยู่ด้วยมอนสเตอร์
อุ้ยแถมจังเว้ย มอนสเตอร์ มอนส
มัน
ก็ได้เช่น
เตอร์
แตกต่างยังไงมัน
เดียวกัน
มอน
แตกต่าง
น้องบีช่วย
สเตอร์
กันยังไง
หยิบนิดนึง
สำหรับผู้ชายค่ะ
อ๋
ซื้อให้กับสุภาพบุรุษ
ค่ะ
อ
ซื้อให้กับแฟนซื้อให้กับสามี
นี่เลย
อย่างนี้
น้องชายคุณลุงคุณอาคุณป้าซื้อได้หมดเลย
คือ
อ่ะ
ภรรยาผอมแล้วสามีก็ต้องหุ่นดีด้วยผอมด้วยเดินไปแล้วมันจะได้ดูแมทกัน
อ๋อ อ่ะ ใช่เอาง่ายๆนะแองเจิลสำหรับผู้หญิงและก็มอนสเตอร์เวย์
ครบ
สำหรับผู้ชาย
สำหรับคุณผู้ชายหรือว่าคุณสามีเอาอย่างนี้
นี่คุณลุงอันนั้นคุณป้า
ถูกค่ะ
ก็ได้นะมันจะได้จำง่ายสำหรับตัวนี้คุณผู้ชม
เอางี้ละง่ายๆเลย
Monster Whey อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรามีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว CBD โปรตีนจากเมล็ดกัญชงทำให้อิ่มไหวและผู้ชายส่วนมากอยากสร้างกล้ามเนื้อเห็นไหมเอาจริงๆนะแม่ไม่สนใจขายของและแม่ดูแต่หน้าจอทีวีอยู่เลยตอนนี้
อะไร เพราะว่าทำไมรู้ไหม
ทำไมคะแม่
ดิฉันกำลังจะอึ้งว่าคุณกำลังจะแถมอะไร
นี่ไงแม่เอาจริงๆนะ
พูดไปชัดๆเลยดีกว่าไหม
วันนี้แม่
ของที่อยู่ต่อหน้ากรีดให้คุณดูเลยปะดิฉันอยากจะบอกว่าวันนี้มาแล้วคือโปรล้างบาง
อันนี้ หนูอะเอาตรงนั้นหนูก็ให้หนึ่งกล่องเหมือนกันแต่ขอโทษจริงๆค่ะหนูไม่ให้กล่องเล็กค่ะแม่ขาเพราะหนูจะให้กล่องใหญ่ขออนุญาตนะคุณ
อะไรคะคือของแถมของหนูคะ
เดี๋ยวเรา
ผู้ชมค่ะ
กรุณาส่องกล้องนี้มาได้เลยค่ะโทษนะคะ
กำลังจะบอกว่านะคะ
พูดใหม่ซ้ำๆก่อนพูดใหม่ก่อนซื้ออะไรแถมอะไรซื้อ
อ่ะ
ฟังนะคะฟัง
มอนสเตอร์หรือ
ใจเย็นๆนะคะ
มาให้ยา
ผู้
เอา
ย่า
ชมทางบ้านนะคะ
ใหม่
ค่ะ
ตั้งสตินะคะแล้วหยิบโทรศัพท์นะคะจะบอกให้ว่านะคะอย่าตกใจกับการแถมโปรนี้นะคะ
อ่ะ ถูกต้อง
ซื้อ Angel Way นะคะ1กล่องไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะหรือว่าวานิลาก็ได้นะคะหรือ
อ่ะ หรือวานิลา มอนสเตอร์เวย์
Monster Way นะคะเช่นเดียวกันช็อกโกแลตนะคะหรือวานิลาก็ได้
หรือวานิลา ก็ได้
เลือกเอาเลย
ในราคากล่องละ999 บาทคุณจะได้รับแถมนี่เลย
หนูแถมให้กล่องหนึ่งค่ะแต่แม่
เดี๋ยวฉันขอช็อกก่อน
หนูแถมให้กล่องหนึ่ง
คุณซื้อแค่999 บาทวันนี้เราแถม
จ้ะ
C-Max ไม่ใช่แค่กล่องเดียวแต่
ลัง
1ลัง
ลัง
เลย
เต็มเต็ม
แต่ขอโทษเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ค่ะแม่ค่ะว่าหนึ่งลังเนี้ย
ซูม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 
มันจะ เยอะขนาดไหนแม่ขอโทษนะคะ
นี่คือส่งให้กล่องใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
กล่องใหญ่แม่กล่องใหญ่
ทานได้ทั้งหมู่บ้านผสมถั่งเช่าผสมวิตามินผสมหลายสิ่งหลายอย่างเอาไปทั้งกล่องเลย
นี่ และมีคอลลาเจนด้วย
โทษทีนะคะคุณผู้ชมขาขออนุญาตให้เห็นแบบนี้ให้เห็นแบบนี้
เทแม่ เทแบบนี้
เทแบบนี้
เทเลยแม่ขอโทษ
เอาไปหมดเลยค่ะ
ให้เยอะแบบนี้แม่
ทั้งลัง หมดนี่เลย
ทั้งลัง
ตองเก้าหมดนี่เลย
24 กล่องในราคา
ตองเก้าหมดนี่เลย
999
โทษทิ้งฟังใหม่
ค่ะ
ฟังใหม่ฟังยาย่าใหม่
อ่ะไปยา
ค่ะ
ฟังยาย่าใหม่และ
ย่า
เอาใหม่นะคะ
นี่กว่าจะหมดอายุนะ
น้องบีอันนี้จำลองแทนนะคะ
ไม่ใช่ว่าหมดตอนนี้นะ
อ่ะมา
หมดปี25นะ
ถูกต้องถูกต้อง
2005 2000 2025
2025 แม่
ถูกค่ะ
ปีนี้คือปี
24
2024 ในช่วงสงกรานต์ยังอีกประมาณปีกว่าเพราะ
เอาไปกินเลย ใช่
ปีกว่า
ฉะนั้นพูด
เอา
ถูกต้อง
กันง่ายๆว่า
ไปกิน
ค่ะ
กินกันทั้งหมู่บ้าน
ใช่
แล้วก็คือยังมีเวลากินกันอีกประมาณ
ยาวๆปีหนึ่ง
ปีกว่าๆ
นี่แอน
ใช่
ถ้าท่านใดนะคะ บอกว่ากินไม่ทันเอาไปขายยังคุ้มเลยค่ะ
โอ้จริง
อุ้ย
เพราะ
แม่
ตายแล้วยาย่า
มันมีส่วนผสม
สรุปเลยดีกว่าว่าวันนี้คือได้อะไรสำหรับ
โอเคค่ะ
Angel หรือ Monster ค่ะเชิญค่ะ
สำหรับนะคะท่านที่ซื้อ Angel Way เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือวานิ
ค่ะ
ลานะคะในราคากล่องละ 999 บาท
อ่ะ
รับ
พระเจ้า
แบบนี้
แถมไปเลยนะคะกาแฟซีแม็กนะคะทั้งลังแบบนี้เลย
ซีแม็ก
ทั้งลังมีทั้งหมดกี่กล่อง
ซึ่ง 24 กล่อง
24 กล่อง
นะคะ
24 กล่อง 1 กล่องมีทั้งหมด
12 ซอง
12 ซองในนี้มีทั้งหมด12
ค่ะ
กล่อง
จ้ะ
ใช่แล้ว
12 ซอง ทีมงานคูณเดี๋ยวนี้
กับคุณเดี๋ยวนี้
12 คูณ 20
24 24 แม่24เพราะไปซื้อกล่อง
24 เมื่อกี้ฉันจะบอก20
200 กว่า200กว่าอ่ะหนูตีไปเลยนะแม่จ๋า200กว่า200กว่า
24
พระเจ้าช่วยอ่ะ
ซอง และได้ฟรีนะอันนี้ต้องขอโทษเพราะปกติอะหนูขายเซตหนึ่งอะ
เอาใหม่
ใช่
24ลังหนึ่งมี 24 กล่อง
24 กล่อง แบบนี้
24 กล่องแบบนี้
แล้ว1 กล่องมีทั้งหมด
ในกล่องนี้ 12
12 ซอง
ถูกต้อง
ซอง
พระเจ้า
ใช่
ทานได้ทั้งปีทั้งหมู่บ้าน
ใช่
ทั้งชุมชน
ถูกต้อง
และมันเป็นของที่เหลือเวลาอีกนะเกือบ2 ปีก็คือปีกว่าๆเลยนะคะ
ทีมงาน
ใช่ใช่
เก็บเอาไว้ได้เลยนะคะ
เอา24 คูณ 12เดี๋ยวนี้ค่ะ
200เท่าไหร่นะคะ
ลอยทีมงานคูณเดี๋ยวนี้เลย
280
12 คูณ 24ได้เท่าไหร่คะ
280 เท่าไหร่นะ
พระเจ้าช่วยไปแล้วฉันว่าเปลี่ยนใจทันไหมเท่าไหร่นะลูก
288ค่ะแม่
ขึ้นหน้าจอเดี๋ยวนี้เลยค่ะว่าขาย
288
Monster และขาย Angel เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตอง 9 เอาไปเลย
จ้ะ
C Max ทั้ง
ลัง <laughs> ทั้งลัง
ลัง ทั้งลังมีทั้งหมด
ค่ะจะ
24 กล่อง 1
ใช่
ค่ะ
กล่องมีทั้งหมด 12 ซอง
รวมแล้ว288ซองแม่288ซองในราคาพิเศษเพียงแค่999 บาทและจัดส่งฟรีแต่เดี๋ยวนะแม่นะเมื่อกี้เราซื้อไปแล้ว 3,000 มันขาดอ่ะมันขาดอีก 2,000 หนูจะได้คู่พระ
ก็
ก็ซื้อ
บารมีละ
ง่ายๆเลยซื้อ2 เซตเลย
Monster 1 ก็ซื้อ Monster 1
นี่
อ่ะ
แล้วก็ซื้อ Angel 1
แบบนี้เลย
อ๋อเออครบพอดี
นี่เลยนี่เลย
ก็ Monster 1 ชุดก็คือตอง
อ่ะ
อย่างนี้เลยน้องบี
ใช่อ่ะอย่าง
9 แล้วก็
อ่ะยกมา
นี้อย่างนี้
คือว่าทำไมคะได้อย่างนี้เลยโทษทีนะคะอย่างนี้ค่ะ
ใช่ อย่างนี้นี่อย่างนี้อ่ะอย่างเงี้ย
อย่างนี้ค่ะ
ซื้อไป2 เซต
999
ได้อย่างนี้ค่ะ
ก็ได้กาแฟไป2 ลัง
โทษทีอันเนี้ยคือตอง 9 1เซต
ใช่ ใช่ หนึ่งเซต
ใช่แล้ว
หนู ซื้อเซตหนึ่ง
อ่ะเป็น
ตอง 9เหมือนกัน
Monster Way ใช่
ค่ะได้กาแฟไป2ลังนะ
ซื้อ ได้2ลังเลยนะอันนี้1 ลัง
ถูกต้อง
ตอง 9
อันนี้ อีกหนึ่งลัง
อันนี้ก็ตอง9ก็อีก1 ลัง
อีก1 ลัง
ถูกต้อง
สรุปแล้ววันนี้ของที่ให้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะถ้าคุณซื้อครบหมดก็คือว่าวิโอลินทั้ง3อย่าง
ใช่
Monster Whey
หนึ่ง
1 Angel Whey
Angel หนึ่ง
1 แล้วได้อันเนี้ยไปอย่างละ1
ค่ะ
1 คือ2 ลังเลย
ใช่เป็นสองลังใช่
ถูกต้อง
และได้ของแถมเมื่อกี้แบบพรึบทั้งคอลลาเจนทั้งไอตัวของแคลเซียม
ใช่ ใช่ถ้าซื้อ3เซตก็ได้ทั้งหมดอ่ะรวมแล้วก็แคลเซียมทั้งหมด 15 กล่อง
แล้วยังได้ในหลวงของเรา ราชินีของเรา
ใช่
อีก 10,000 บาทแถมฟรีไปเลย
ใช่ วู้
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมพักจิตหัวใจกันก่อนได้ไหม
โอ้น่าจะสิแม่
คือเตรียมเบอร์โทรศัพท์ก่อนเอาใหม่ก่อน
อ่ะ
เรามีแค่50ชุดวันนี้ขายแค่50คนเท่านั้น 02
มาเบอร์ ใช่ 020217777 ย้ำอีกรอบหนึ่ง 020217777 หรือว่าจะสแกน
02 ไปฟังพี่เบิร์ดธงชัยก่อน
QR code ได้แม่
ไปฟังพี่เบิร์ดธงชัยก่อนเพราะว่าในนี้พี่เบิร์ดเป็นคนให้เสียงภาษาไทยและร้องเพลง
โอ
แล้วคุณรัฐเกล้ามรดิตนั้นคือเป็นคนร้องเพลงนะคะ
้ ค่ะ
My Queen พระราชินีของเราโดยพี่นกสินใจเปล่งพานิชเป็นคนให้เสียงภาษาไทยจะได้ไปดูความซาบซึ้งค่ะว่าคุณนั้นต้องเก็บเอาไว้จริงๆดิฉันไปค้นในคลังเองนะ
ใช่
เหลือเท่าที่เห็นแล้วนะบอกแล้วนะ50ชุดสุดท้าย
อือหือ
50คนสุดท้ายของประเทศไทยใครจะได้ใครแข่งใครโทรใครไว
ใครได้
คนนั้นได้ไปฟังพี่เบิร์ตค่ะ
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มใส เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเรา
อ้าวเป็นไงเป็นไง
ฟังเพลงพระราชินีของเราต่อกันเลยดีกว่าค่ะโดยคุณรัฐเกล้ามรดิตนะคะจะบอกเลยว่าข้างในนี้นะคะมีอะคริลิกสวยงามแล้วก็คือว่ามีของที่อยู่ข้างในเนี่ยมีทั้งเสื้อนะคะมีสองสี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือสีฟ้าและก็สีเหลืองที่สำคัญคือมีพระรูปเนี่ยก็คือรูปของพระองค์เนี่ยนะคะก็คือทั้งหมด9รูปนะคะแล้วก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่บอกว่าเป็น3มิติด้วยเช่นเดียวกันคือขออนุญาตแกะให้ดูนิดนึงนะคะจะสวยมากแล้วมีหนังสือด้วยจากทางอมรินทร์ปรินติ้งนะคะต้องบอกเลยว่าอยู่ในนี้เนี่ยคือเป็นของล้ำค่าสุดๆแล้วคือพอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยนี่คือเห็นเลยนะได้อย่างนี้มาเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็เอาไปตั้งได้เลยอ่ะสวยมาก
และได้อย่างนี้เลยนะ คือหมายความว่าคือได้แบบนี้
ได้ทั้งเซ็ตที่
อือหือ
ได้แบบนี้เห็นเนี่ยทั้งนี้อย่างนี้หมด
วาง
ค่ะ
เลย
ค่ะ
นะคะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งของแล้วก็คือหนังสือที่อยู่ข้างใน
ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมเน้นย้ำ
พร้อมกับแผ่น
ใช่
อะคริลิกที่ทำไมรู้ไหมเป็นการรับประกันค่ะว่าเป็นของจริง
ของแท้ของแท้
มาจาก National Geographic ก็คือแห่งสหรัฐอเมริกาเป็น 3มิติเห็นไหมคะ
ใช่ สวยมากสวยมาก
พระบรมฉายาลักษณ์สวยงามนะคะขออนุญาตวางตรงนี้นะคะคุณผู้ชมขา
สวยมากคุณผู้ชมคือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
พอเราแกะมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่ในกล่องเราจะมีแผ่นให้ด้วย
นะคะก็คือว่าจะเป็นแบบว่าแผ่นทองคำ
แผ่นทองคำสวยมาก
อย่างนี้นะคะแล้วก็หนังสือที่อ่านนะคะถึง9นะคะพระ
ค่ะ
ราชกรณียกิจเขาเรียกว่าพระราชกรณียกิจนะคะเป็นความรู้ทั้ง9ด้านนะคะเป็นวิชาชีวิตทั้ง9ด้านที่พวกเรานั้นควรจะต้องเรียนรู้ค่ะจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะตลอดจนในหลวงองค์รัชกาลที่9 นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
อยู่แบบนี้คือหาที่ไหนไม่ได้แล้วนี่คือของขวัญที่ดีที่สุดในช่วงสงกรานต์
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อือฮึ
มีแค่50คนวันนี้เราถึงอธิบายเนี่ยนะคะให้แบบเต็มที่เลยเพราะมีแค่50คนที่จะลัคกี้ก็คือซื้อกันแค่50คนเท่านั้นพอจบ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องและวันนี้คุณผู้ชมค่ะเหลือเวลาไม่เยอะแล้ว
ค่ะ
สรุปเลยถ้าอยากจะได้ของขวัญแบบนี้ของที่เป็นมงคลแบบนี้เราไม่ได้ขายนะคะ 10,000 บาทนะเราให้ฟรีแต่คุณต้องซื้อ
ประมาณ2นาทีสุดท้าย มีอะไรบ้าง ค่ะ ค่ะ
5,000 บาท
อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
5,000 บาทปุ๊บแล้วได้
คะ
ค่ะ
10,000 บาทฟรีนั่นก็คือ
ใช่คือ
โปรนี่นะคะวีออรินโกนะคะแถมคอลลาเจนนะคะ5 กล่อง
5 กล่องแคลเซียมอีก5 กล่อง
และ แคลเซียมอีก 5กล่องนะคะตามด้วยนะคะเสื้อสุ่มนะคะด้านหลังนะคะ
ค่ะ ด้านหลังฝั่งนู้นเลย
อีก1 ตัวนะคะสั้นๆเลยนะคะเพียง999
ถูกต้อง ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งวิรินโกบลูหรือว่าไดมอนด์นะคุณผู้ชมขาเซตละ999
ค่ะ
บาทซื้อ3เซตเนี่ยคุ้มแน่นอนคือ 3,000 แล้วแต่ไม่พอค่ะขออนุญาตค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่เธอ 1เซตนี่คือว่าได้5คอลลาเจน
นี่ ใช่
ได้5 แคลเซียมเพราะฉะนั้นถ้าซื้อทั้ง3เซตก็คือว่าได้ 15
แคลเซียม 15
ค่ะ
แคลเซียม
15ใช่ 15
15 คอลลาเจน
ใช่
แล้วก็คือว่าได้วิโอลินทั้ง3กล่องเอาไปหมดเลย
ถูกต้อง วู
และเสื้อยังได้อีก3ตัวด้วยเช่นเดียวกัน
้ 3ตัว ถูกต้องถูกต้องครบเลย
พระเจ้าช่วยแล้วยังไม่หมดนะคะ 3,000 บาทแรกพอละคุณซื้อปุ๊บคุณต้องซื้ออีก 2,000 บาทสุดท้ายนั่นก็คือ
อ่ะซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดี
Angel Whey นะคะหรือ Monster Whey นะคะ
ค่ะ
เซตนี้นะคะ Angel Whey 1กล่อง999 บาทรับไปเลยค่ะกาแฟซีแม็กทั้งลังนี่
1 ลัง
24 กล่อง
24กล่องค่ะ
นะคะ หรือ Monster Whey 999 บาทรับไปเลยค่ะทั้งลังนะคะเพียง999 บาทนะคะกติกาง่ายๆนะคะวันนี้นะคะคุณช็อปนะคะรวมกันได้ 5,000 บาท
ค่ะ
รับไปเลยนะคะชุดคู่พระบารมีนะคะ
พระบารมี
ด้านที่คุณแอนกำลังถือทั้งหมดนี่เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
มีแค่ 50ชุดเท่านั้นค่ะสำหรับคุณผู้ชมชาวไทยที่โชคดีเหลือเกินได้รับความเป็นสิริมงคลนะคะก่อนช่วงวันสงกรานต์แบบนี้50คนเท่านั้นหมดแล้วหมดกันดิฉันพูดไปแล้วนะคะว่าโชว์ภาพให้ดูแล้วนะคะว่าไปคลังด้วยตัวเองไม่มีอีกแล้วในประเทศไทย
ใช่เลยค่ะ
50ท่านสุดท้ายคู่พระบารมีไม่ขายมิบังอาจขายค่ะนี่คือความเป็นสิริมงคลที่สุดยอดที่ส่งมอบให้กับคุณผู้ชมชาวไทยเมื่อซื้อครบแค่ 5,000 บาทเท่านั้นทุกๆ
วู
1,000 บาทของแถมแทบเรียกได้ว่าแจกได้ฟรีทั้งหมู่บ้านนะ
้ ใช่เลยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของเราหมด3คนหมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วู้